พ่อดีใจเหลือเกินที่ได้พบเธอ แม้จะพยายามควบคุมอารมณ์แล้ว แต่ริมฝีปากของพ่อยังสั่นนิดๆ เธอเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว เห็นได้ชัด คงจะเป็นเพราะศรัทธาที่มั่นคงของเธอ ดีแล้ว สิ่งที่เราแสวงหาตลอดเวลาก็คือศรัทธา ถ้าจะให้พูดอย่างเปิดอก ในอดีตพ่อก็เคยเสาะหามันเช่นกัน แต่ศาสนาก็ช่วยพ่อไม่ได้ พ่อโบกมือลาไปมาคล้ายๆจะปัดอะไรบางอย่างที่น่าขยะแขยงให้พ้นตัว แล้วเปลี่ยนเรื่องพูด ปีที่แล้วพ่อได้อ่านหนังสือเรื่องสั้นของโปมาซัง ขณะที่อยู่ปารีส เป็นเรื่องของพ่อคนหนึ่งที่กลับมาหาลูกชาย หลังจากที่เขาทิ้งไปเป็นเวลานาน แล้วพบว่าลูกชายกลายเป็นคนโง่สติไม่ดี พ่อนอนไม่หลับหลังจากได้อ่านเรื่องนั้นจบ ต่อมาพ่อนึกเห็นแต่เธอบ่อยๆ คิดถึงว่าเธอคงจะมีปัญหายุ่งยาก เดี๋ยวนี้พ่อสบายใจแล้ว เป็นสิ่งที่พ่อไม่คาดฝันมาก่อน เดี๋ยวนี้เธอได้กลายเป็นพ่อ ไม่สามารถที่จะหาคำพูดที่เหมาะสมได้ อย่างไรก็ตามสู้เห็นแววพึงพอใจและชื่นชมยินดีปรากฏในสายตาพ่อ เขารู้ดีว่าทั้งตัวเขาและพ่อต่างมีความสุข เนื่องจากการพบปะกันในครั้งนี้ เพราะต่างได้รับสิ่งที่ตนต้องการ ความรู้สึกผิดที่ฝังอยู่ในส่วนลึกในใจพ่อละลายไปหมด ขณะเดียวกันเขาก็ได้มีโอกาสทบทวนอดีตและได้เข้าใจความหมายของชีวิตของเขา ดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนลับลงหลังเขาสาดแสงสีทองขึ้นมาฉาบก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้า แสงสะท้อนจากก้อนเมฆย้อนกลับมาลงปกคลุมทุ่งหญ้า เชิงเขา ทุ่งนา และหมู่บ้าน ทำให้ทุกสิ่งจมอยู่ในแสงสลัวของยามพลบ สู้เดินเกือบถึงโรงเรียน จนสามารถมองเห็นสนามเด็กเล่นอยู่ไกลๆ จากระยะนั้นดูคล้ายทะเลสาบที่สงบเงียบ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งหญ้าสีน้ำตาล ถูกลูบไล้ด้วยสายลมเย็นที่พัดมาแผ่วเบา ความรู้สึกอ่อนโยนและนิ่มนวลก่อตัวขึ้นในใจ เขาคิดว่าในที่สุดพ่อก็ไม่เข้าใจอะไรเลย แม้พ่อจะพูดว่าพ่อมีศรัทธาที่มั่นคงเช่นกัน ความรู้สึกของปัญญาชนนั้น หากขาดเสียซึ่งประสบการณ์ของความรู้สึกพื้นฐานแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่ว่างเปล่า บางครั้งและในบางลักษณะ ความรู้สึกสำคัญกว่าความคิด หลังจากใช้เวลากว่า 20 ปีทนทุกข์ทรมานทำงานหนัก สิ่งที่เขาได้รับก็คือความเข้าใจในความรู้สึกของคนที่ใช้แรงงาน และนี่แหละคือสมบัติล้ำค่าของเขา น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมาเมื่อสู้คิดถึงสิ่งนี้ ผลสุดท้ายก็คือ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตและเวลาที่ผ่านมาอย่างไร้ประโยชน์ ในที่สุดสู้ก็มองเห็นอาคารเรียน คนสองสามคนยืนจับกลุ่มอยู่หน้าบ้านพากันหันหน้ามาทางเขา ผ้ากันเปื้อนสีขาวที่ซิ่วจือคาดอยู่ส่องประกายเด่นอยู่ในแสงสลัวของสนธยา กลุ่มคนมีจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อเขาจำได้ก็พากันวิ่งตรงมายังถนน เด็กหญิงตัวเล็กๆสวมเสื้อสีแดงวิ่งตรงมาหา ความเคลื่อนไหวของหล่อนดูคล้ายเปลวไฟที่โอนเอนมา แม่หนูน้อยวิ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา และฝีเท้าของหล่อนก็เร็วขึ้นเร็วขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาในหนังสือคนเลี้ยงม้านะคะ ที่ทางรายการหนังสือเสียงได้นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับหนังสือเล่มไหนคอยติดตามรับชมรับฟังกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ